ฉันรอตั้งนาน มาแล้วคุณผู้ชมเจ้าขารอหนึ่งชั่วโมง นี่ค่ะ พอดีเลยอยากกินผักบุ้งร้อนๆเลย นะ อืม อืม เป็ดย่าง นี่ค่ะเป็ดย่างคุณผู้ชม คุณแม่จะกินพริกส้มตำอะไรไม่ได้เพราะว่าเพิ่งศัลยกรรมจมูก เพิ่งเพิ่งตัดไหม ตัดไหมเมื่อตอนตอนบ่ายโมงเมื่อกี้เอง ผักบุ้งค่ะอร่อยมาก อืม ผักบุ้งเขาอ่อนๆอร่อยมากร้อนๆ อืม กุ๊กที่นี่เขาทำอาหารอร่อย กุ้งแม่กินไม่ได้หนูเอาไปหมด แม่กินกุ้งไม่ได้มันแสลง ยังกินอาหารทะเลไม่ได้คุณผู้ชม เอาน้ำน้ำนี่มาถึง เอากลับบ้านไปกินไงลูกรัก <laughs> อร่อยใช่ไหมลูก เดี๋ยวสั่งข้าวเข้ามาจาน ข้าวเขาใช้ได้แหละข้าวเขาอร่อย หิวด้วยแหละ เราหิวด้วยแหละ แม่กินข้าวเช้าแล้วแต่กล้องยังไม่ได้กินไง เช้าแม่กินก๋วยจั๊บยวนไง แม่กินเพราะว่าแม่จะกินยาง อืม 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 ไม่ได้กินผักนะคุณผู้ชมสิบสี่วันขอข้าวอีกถ้วยลูกหิวมากเลย หิวมากหิวมาก คุณผู้ชมเนี่ยอันเนี้ยลูกอันนี้ เนี่ยนี่ตักเลยลูกรัก แม่กินกุ้งไม่ได้ไงแม่แสลงไง อืม
แต่ผมขออนุญาตเสิร์ฟครับ
นะ
เป็ดปักกิ่งครับผมอืมครับผม
อ่าไปปักกิ่ง ได้กินแล้ว
ครับผมตัวได้ครับ
นั่งรอหนึ่งชั่วโมงจนหิวตกเลย <laughs> เออเก็บไปเลยลูก อืม คุณผู้ชมอันนี้คือเป็ดปักกิ่งค่ะ มันก็จะมีแป้งอย่างนี้นะคะคุณผู้ชม ยังร้อนอยู่เลยแป้งร้อนๆ แต่ว่าแม่กินแตงกวาไม่ได้ แม่กินแตงกวาไม่ได้แล้วเขาก็จะเอาซีอิ๊วราดเอาแป้งเนี่ยห่อแบบนี้คุณผู้ชม เนี่ยแล้วก็แบบใส่พริกเนาะ พริกจริงๆพริกกินไม่ได้นะ แต่ว่าขอกินหน่อยเถอะ กินแตงกวาไม่ได้ แต่แผลมันแสลงไงมันเน่าเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยแบบเนี้ย อืม อืม เมนูเขามีเยอะแต่แม่กินไม่ได้ไง แม่ผ่าตัดจมูกกินไม่ได้ อืม เนาะมันจะเป็นแป้งแบบนี้คุณผู้ชมเนี่ย อืม เอาเป็ดใส่ เอาเป็ดใส่เอาพริกใส่ เอาต้นหอมใส่เอาแครอทใส่ จริงๆมีแตงกวาด้วยนะแต่คุณแม่กินแตงกวาไม่ได้ไง แตงกวาแตงโมแคนตาลูปกินไม่ได้ เนี่ย อืม อืม ไม่ได้กินผัก สิบสี่วันเลยคุณผู้ชมแม่ กินแต่โจ๊ก ความเคี้ยวแรงไม่ได้อะเดี๋ยวจมูกมันอะซิลิโคนเคลื่อนไง วันนี้ได้กินผักอะ กินแต่โจ๊กอาหารอ่อนๆราดหน้าแบบไม่ใส่ผักอย่างเงี้ย อืม อืมเลอะเลย อืม วันนี้ได้กินผัก อืม อืม ข้าวเขาอร่อยนะ ข้าวเขาอร่อย ข้าวหอมมะลิ อืม อืม ข้าวเนี่ยลูก อืม อืม วันนี้ได้กินผักอ่ะ กินหมูอย่างเดียวสิบสี่วัน พอได้กินผักมีความรู้สึกว่าโอ้โหสุดยอดเลยอาหารสุดยอดเลย อืม อืม เยอะ เขาจะมีแป้งอย่างนี้คุณผู้ชม แล้วเราก็เอาเนี่ยไปปักกิ่งใส่ เราก็พริกใส่นะจริงๆพริกแม่กินไม่ได้นะ แตงกวากินไม่ได้แต่ขอขโมยกินแครอทหน่อย เนี่ยคุณผู้ชม อืมอืมอืม เพื่อน อืม ไม่เอาอ่ะไม่เอาแม่จะกินนะเสียดาย เลี่ยนอะไรอ่ะเลี่ยนอันนี้เหรอ มันต้องราดอันนี้ไงราดไอ้อย่างน้ำส้มอ่ะ แม่กินน้ำส้มไม่ได้ อยากกินเป็ดย่าง ได้กินสมใจอ่ะ เป็ดย่างคุณผู้ชม ข้าวที่นี่ค่ะอร่อยข้าวหอมมะลิ เขาหุงร้อนๆเลยคุณผู้ชม อืม กินไหมลูก งั้นมึงบอกว่าหิวอ่ะกินแค่นี้ทุเรศ ยาอยู่ในรถใช่ไหมอยู่ในนี้ป่ะ คุณผู้ชมสนใจนะคะใครที่ไปทำจมูก คลินิกหมอจำรูนเนี่ยแม่ทำมา เป็นหมอที่เก่งที่สุดในประเทศไทยเป็นอาจารย์หมออยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีเป็นหมอเก่งอันดับหนึ่งถึงสิบไปเรียนจากต่างประเทศมาเชี่ยวชาญเรื่อง facial ศัลยกรรมพลาสติก หูปากคอจมูก แล้วก็ หมอทั่วประเทศ ที่ เรียนศัลยกรรมอ่ะ ต้องเรียนกับอาจารย์หมอจำรูน เขาประจำอยู่รามาธิบดีนะ แล้วก็เขามาเปิดคลินิกเขาอะหลังจากเขาเลิกงานจากรามาธิบดีเขามาคลินิก อยู่ตรง ข้ามรถไฟสามเสนเป็นตึกแถวสามคูหาห้องกระจกหน้าถนนใหญ่เลยด้านหลังมีที่จอดรถเป็นธนาคารมีร้านอาหารเยอะแยะเลย เข้า เฟซบุ๊ก search เลยคลินิกหมอจำรูน อันนาเสือทำกับหมอคนนี้นะแล้วก็มีการหลายคนก็ทำกับหมอคนนี้แล้วก็แตงพลสกร อดีตแฟนแตงโมนิดาก็มาทำกับหมอคนนี้แล้วก็โอลิโตเกียวในกรอบก็มาทำหูนะคะ ส่วนคุณแม่วันนี้เพิ่งจะตัดไหมสิบสี่วันมาทำวันที่ยี่สิบ มีนาคมเพราะว่าซิลิโคนมันทะลุ แล้วผ่าตัดด่วนเลยเคสฉุกเฉินเลยนี่วันนี้แม่ตัดไหมแล้วปลอดภัยดีมากหมอเก่งมาก เป็นผู้เชี่ยวชาญเลยแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าทำเพื่อสังคมด้วยลงพื้นที่นะคนจนๆอย่างเงี้ยปากแหว่งเพดานโหว่อะไรอะหมอก็จะไปแบบไปผ่าตัดทำศัลยกรรมให้ฟรีเลยแล้วก็ภรรยาของทนายสงกรานต์นะเขาเป็นมะเร็งตรงนี้นะ แล้วก็หมอก็ผ่าตัดให้เลย ผ่าตัดให้เลยแบบผ่าตัดให้จนเขาเดี๋ยวนี้กลับมาสวยงามเลยอ่ะ เพราะว่าตรงนี้มันเกี่ยวกับสมองไงทำศัลยศาสตร์เกี่ยวกับสมองด้วย แบบว่าร่วมกับแพทย์ในโรงพยาบาลรามาธิบดีจนแบบ คุณหมอทราบเรื่องก็เลยช่วยภรรยาของทนายสงกรานต์ไงจนโอ้โหเมียเขาตอนนี้ กลับมาสวยมีความสุข ต้องต้องขอบคุณหมอจำรูนน่ะจำรูนคลินิกที่ เสียสละเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่งแล้วก็มีต่างประเทศเลยนะทั่วโลกเลยที่มาแก้จมูกทำมาไม่ดีก็มาให้หมอจำรูนแก้เพราะหมอจำรูนเป็นหมอที่เก่งเชี่ยวชาญเฉพาะทางแล้วก็อันดับหนึ่งของประเทศเลยไปทำกับหมอจำรูนได้เลยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมแม่ปลอดภัยเลยหกสิบสี่นี่สิบสี่วันได้ขนาดนี้ดูเด็กแม่ทำมาแล้วหน้าเด็กไงอย่างกับเด็ก ไอโกงอายุไปยี่สิบสี่ปีเลยหกสิบสี่เหมือนสี่สิบเลยแล้วโง่เฮงดีด้วยเพราะอะไรทำมาถูกลอตเตอรี่สองใบเลยเมื่อวานถูกสี่พัน ถูกลอตเตอรี่สี่พันในวันนี้มากินเลยมาฉลองกินถูกลอตเตอรี่สี่พัน <laughs> ซื้อเก้าเก้าไงคุณผู้ชมถูกสองใบแล้วหงทองดีมากโอนให้ฉันไม่หักแม้แต่บาทเดียวเลยเออดีมากๆเลยถูกสี่พันไม่โดนหักแม้แต่บาทเดียวซื้อใบละแปดสิบบริการดีเยี่ยมเลยหงทองลอตเตอรี่หนูคิดเงิน ประทับใจเลยคุณผู้ชม วันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะ